สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีชุดเลขเด็ดนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่นะคะ ชุดเด็ดนะคะ ใบตองเขียวนะคะสำหรับชุดเด็ดใบตองเขียววันนี้นะคะ ให้ชุดไหนมาบ้างมาดูกันนะคะ สำหรับใบตองเขียวให้มานะคะ ชุดแรกนะคะ เพื่อนๆก็นำไปลุ้นโชคกันได้นะคะ24นะคะ25 28นะคะ ต่อมานะคะ94 95 และ 98 นะคะ อันนี้จะเป็นชุดใบตองเขียวนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดเลขของงวดวันที่ 16 นะคะ พฤษภาคม 2563 นะคะ เพื่อนๆเก็บไว้ลุ้นโชคกันนะคะสำหรับชุดเด็ดใบตองเขียวนะคะ มาดูนะคะเลขชุดต่อมาเนาะ สำหรับชุดนี้นะคะจะเป็นเลขมงคลนะคะ เลขมงคลนะคะเป็นเลขชุดของ องค์ทีนะคะ องค์ทีปังกรนะคะ มาดูกันนะคะ เลขมงคลขององค์ทีนะคะ เป็นเลขชุดไหนนะคะ งวดวันที่ 16 นะคะ พฤษภาคม 2563 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เลขมงคลนะคะ ซึ่งนะคะจะเป็นวันนะคะ วันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะ เจ้าฟ้าทีปังกรนะคะ รัศมีโชตินะคะ มาดูกันนะคะ เลขคล้ายวันพระราชสมทบนะคะเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตินะคะซึ่งนะคะเจ้าฟ้าทีปังกรนะคะท่านตัวท่านนะคะประสูตินะคะ29นะคะขออภัยนะคะ29 เมษายนนะคะ 2548 นะคะ สิริอายุนะคะ15 ถึง 16 ปีนะคะ มาดูกันนะคะตัวเลขที่ เราจะมาลุ้นโชคกันนะคะตัวเกรงนะคะ เก่งเลขนะคะตัวเลขที่เก่งก็จะมีนะคะ29 15 16นะคะ48และ ชุด3ตัว5 4 8นะคะอันนี้นะคะเป็นเลขมงคลนะคะ ตัวเก่งที่น่าลุ้นนะคะก็จะมี29 15 16นะคะและ48 5 4 8นะคะอันนี้จะเป็นเลขมงคลวันคล้ายวัน พระราชสมทบนะขององค์ทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขชุดต่อมานะคะเลขป้าสีนะคะใครที่เคยติดตามนะคะเลขป้าสีอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่างวดนี้ป้าสีให้ตัวไหนมาบ้างนะคะ สำหรับนะคะ ชุดเด็ดของ ป้าสีนะคะ ที่ให้มานะคะก็จะเป็นเลขไทยนะคะ นั่นก็คือเลขรัฐบาลไทยนั่นเองนะคะ วันที่16เดือน5ปี63นะคะ มาดูกันนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดตรงๆเลยนะคะมาดูเลย ชุด2ตัวนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆลองเอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะเป็นเลขชุดของป้าสีนะคะให้มานะคะชุด3ตัวก็ดูโดยรวมเลยนะคะก็ให้มาแค่ชุดเดียวนะคะแต่เป็นคู่โต๊ดกันเนาะ371 317 173 137 731และ713นะคะ2ตัว1771นะคะอันนี้จะเป็นชุดของป้าสีนะคะเป็นเลขไทยนะคะเป็นเลขชุดแบบตรงๆเลยไม่ต้อง เป็นตัวกลับนะคะเราก็ลุ้นแบบตรงเลยนะคะ เอามาดูชุดต่อมานะคะ สำหรับนะคะเลขชุดนี้นะคะ เป็นชุดของ เจ้าพายุนะคะ งวดวันที่16พฤษภาคมนะคะ 2563เรามาดูกันนะคะเจ้าพายุนะคะให้มางวดนี้นะคะมาเริ่มกันที่ชุด3ตัวนะคะให้มา525นะคะ526 2ตัวนะคะ25 26 45 46 71 78 95 และ 99 นะคะอันนี้นะคะจะเป็นชุดของ เจ้าพายุนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะทั้ง2ตัว3ตัวนะคะวิ่งนะคะชุดวิ่งบนนะคะ วิ่ง2กับ6นะคะวิ่งล่างนะคะ วิ่ง7นะคะ มาดูต่อนะคะ เป็นชุดของงวดวันที่16นะคะ พฤษภาคม 2563นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเลขชุดของเจ้าพายุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งชุดสุดท้ายนะคะเป็นชุดถล่มเจ้ามือนะคะ สำหรับใครที่ มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะก็นำไปลุ้นโชคกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะโชคดีร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ